New Zealand is located in the southwest Pacific.
นิวซีแลนด์ตั้งอยู่ในแปซิฟิกตะวันตกเฉียงใต้ และไม่ใช่แค่ประเทศที่เต็มไปด้วยภูเขา สิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกและหลุมฮอบบิทเท่านั้น แต่ยังมีข้อเท็จจริงที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือนิวซีแลนด์ตั้งอยู่บนทวีปที่ 94% ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำ ใช่แล้ว แค่ส่วนปลายสุดของแผ่นดินที่จมอยู่ใต้น้ำก็มีขนาดมากกว่าครึ่งหนึ่งของออสเตรเลีย และด้วยระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น คำถามหนึ่งก็ยังคงผุดขึ้นมาเรื่อยๆ นั่นคือ เป็นไปได้หรือไม่ที่สิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งเหล่านี้จะต้องเรียนว่ายน้ำในสักวันหนึ่ง ซีแลนเดียเป็นทวีปที่กว้างใหญ่และจมอยู่ใต้น้ำ ทอดยาวจากนิวซีแลนด์ไปจนถึงนิวแคลิโดเนีย ภูมิภาคใต้น้ำแห่งนี้มีภูเขา หุบเขา และลักษณะทางธรณีวิทยาเป็นของตัวเอง แต่เดี๋ยวก่อน สิ่งใดที่อยู่ใต้น้ำจะเรียกว่าทวีปได้อย่างไร ปรากฏว่าการอยู่ใต้น้ำไม่ได้ทำให้คุณถูกขาดคุณสมบัติของการเป็นทวีป แต่มันทำให้มองเห็นได้ยากขึ้น คนส่วนใหญ่คิดว่าทวีปคือผืนแผ่นดินขนาดยักษ์ที่คุณสามารถเดินบนนั้นได้ แต่นักธรณีวิทยาไม่ได้นิยามทวีปด้วยสิ่งที่อยู่เหนือน้ำ พวกเขานิยามทวีปด้วยส่วนประกอบของสิ่งที่ประกอบขึ้น เปลือกโลกส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นมหาสมุทร คือบาง หนาแน่น และประกอบด้วยหินบะซอลต์ อย่างไรก็ตามทวีปต่างๆตั้งอยู่บนเปลือกโลกทวีป ซึ่งหนากว่า เบากว่า และเก่ากว่ามาก เช่นเดียวกับกรณีของซีแลนเดีย แม้ว่าส่วนใหญ่จะจมอยู่ใต้น้ำ แต่ก็ประกอบด้วยเปลือกโลกประเภทเดียวกับออสเตรเลียหรืออเมริกาใต้ มีเทือกเขา แอ่งตะกอน รอยเลื่อน และแม้แต่ฟอสซิลที่พิสูจน์ว่าครั้งหนึ่งเคยมีป่าไม้และสิ่งมีชีวิตบนบก ซีแลนเดียอยู่เหนือระดับน้ำทะเลในยุคไดโนเสาร์ และแม้ว่าเราจะยังไม่พบโครงกระดูกของเทอโรพอดที่มีลักษณะคล้ายกับไดโนเสาร์ แต่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะเชื่อว่าเราจะไม่พบ แล้วการค้นพบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เนื่องจากซีแลนเดียส่วนใหญ่อยู่ใต้น้ำลึกประมาณ 0.8 ถึง 2.4 กิโลเมตร จึงไม่ใช่เรื่องง่าย เราไม่สามารถระบายน้ำออกจากพื้นที่เหมือนอ่างอาบน้ำเพียงเพื่อดูได้ ดังนั้นคำตอบจึงต้องเป็นเทคโนโลยี นักวิทยาศาสตร์ใช้ดาวเทียมเพื่อคำนวณการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในแรงโน้มถ่วงของโลก เพื่อค้นหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้คลื่น ใช่ ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจคือ ปัจจุบันมีดาวเทียมที่สามารถวัดแรงโน้มถ่วงได้แล้ว ยกตัวอย่างเช่น ภารกิจเกรซของนาซามีดาวเทียม 2 ดวงที่ค้นพบการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในแรงโน้มถ่วงของโลก โดยการวัดระยะห่างของดาวเทียมขณะเคลื่อนที่ผ่านสิ่งต่างๆ นักวิทยาศาสตร์ยังใช้โซนาร์เพื่อทำแผนที่ภูเขาและหุบเขาใต้น้ำในรูปแบบ 3 มิติ ในที่สุดการขุดเจาะใต้ทะเลลึก และก็ได้ค้นพบหินโบราณ ดิน และแม้แต่ฟอสซิลบนบกจากใต้พื้นทะเล ซึ่งเป็นหลักฐานทางกายภาพที่พิสูจน์ว่านี่ไม่ใช่พื้นมหาสมุทรอย่างเดียว ไม่ใช่ว่านักวิทยาศาสตร์จะใช้เทคโนโลยีทั้งหมดตามลำดับเป๊ะๆ เหมือนทำตามขั้นตอนในรายการตรวจสอบ จริงๆ แล้วต้องใช้เวลาหลายสิบปีในการซ้อนทับข้อมูลจากพื้นดิน ทะเลและอวกาศเพื่อเชื่อมโยงจุดต่างๆ เข้าด้วยกัน ในช่วงต้นทศวรรษ 2000 มีหลักฐานสะสมมากพอจนนักธรณีวิทยาบางคนเริ่มพูดอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับทวีปที่ซ่อนเร้นอยู่ กระนั้นจนกระทั่งปี 2017 ซีแลนเดียจึงได้รับการเสนอชื่ออย่างเป็นทางการ โดยมีเกณฑ์ทางธรณีวิทยาที่ชัดเจนรองรับ และในปี 2023 หลังจากการทำแผนที่และการวิจัยมานานหลายศตวรรษ ซีแลนเดียก็กลายเป็นทวีปแรกที่ถูกทำแผนที่อย่างสมบูรณ์แบบในขณะที่เกือบทั้งหมดอยู่ใต้น้ำ แต่ทำไมมันถึงจมลงตั้งแต่แรกล่ะ นานมาแล้วแผ่นดินทั้งหมดของโลกเคยรวมกันเป็นมหาทวีปเดียวที่เรียกว่าแพนเจีย ราว 200 ล้านปีก่อน ใช่ ตอนนั้นฉันไม่ได้อยู่ด้วยหรอก มันเริ่มแยกตัวออกจากกัน ครึ่งทางเหนือกลายเป็นลอเรเซีย ซึ่งรวมถึงพื้นที่ที่ปัจจุบันคืออเมริกาเหนือ ยุโรปและเอเชียส่วนใหญ่ ส่วนใต้กลายเป็นกอนวานา ซึ่งประกอบด้วยทวีปอเมริกาใต้ แอฟริกา แอนตาร์กติกา ออสเตรเลีย อินเดีย และซีแลนเดียในปัจจุบัน เมื่อประมาณ 85 ล้านปีก่อน ซีแลนเดียแยกตัวออกมาจากกอนวานา เดิมทีเคยเชื่อมต่อกับออสเตรเลียและแอนตาร์กติกา แต่เมื่อแยกตัวออกเปลือกโลกก็บางลงและยืดออก ทำให้ไม่แข็งแรงและจมลงได้ง่าย คุณอาจคิดว่ามันเป็นเหมือนก้อนน้ำแข็งที่ลอยต่ำลงในน้ำหลังจากที่มันแตกออกเป็นชิ้นใหญ่ก็ได้ เมื่อเวลาผ่านไปแรงเคลื่อนตัวของเปลือกโลก เช่น การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกและการสูญเสียการรองรับส่วนที่ลึกกว่า ทำให้แผ่นเปลือกโลกส่วนใหญ่จมลง มันไม่ได้จมลงเพียงเพราะแผ่นเปลือกโลกอ่อนแอเท่านั้น แต่เพราะถูกดึงลงโดยแผ่นเปลือกโลกที่กำลังเคลื่อนตัว แผ่นเปลือกโลกจมลงสู่ชั้นแมนเทิลเพราะไม่มีโครงสร้างให้คงอยู่สูงกว่านี้ ปัจจุบันมีเพียงสันเขาที่สูงที่สุดอย่างนิวซีแลนด์เท่านั้นที่ยังคงลอยอยู่เหนือน้ำ คิดแล้วก็น่าคิดนะ ถ้าซีแลนเดียไม่เคยจมลงไป เวลลิงตันคงมีความสูงถึง 2,990 เมตร สูงกว่าแอสเพนรัฐโคโลราโดซะอีก เรารู้ว่านิวซีแลนด์เต็มไปด้วยสัตว์แปลกๆและมหัศจรรย์มากมาย ทั้งนกที่บินไม่ได้ แมลงที่เรืองแสง แกะที่มากกว่าจำนวนประชากร แต่โลกใต้น้ำของที่นี่ล่ะ มันพิเศษเหมือนกันไหม จริงๆแล้ว ใช่ และจริงๆแล้ว อาจจะเจ๋งกว่าด้วยซ้ำ หมู่เกาะซีแลนเดียที่จมอยู่ใต้น้ำเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและโดดเดี่ยวไม่ต่างจากสัตว์ป่าบนบก เรากำลังพูดถึงสิ่งมีชีวิตหลายพันชนิดที่วิวัฒนาการมาอย่างลึกลับ ซ่อนตัวอยู่บนส่วนทวีปที่จมอยู่ใต้น้ำ ลองนึกภาพว่าที่นี่คือห้องทดลองใต้น้ำลับของโลก ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณอุณหภูมิที่หลากหลายและแหล่งที่อยู่อาศัยกว่า 50 แห่งในบริเวณชายฝั่งเลย ยกตัวอย่างเช่นปลาบางชนิดก็อร่อย มีปลาประมาณ 300 สายพันธุ์ที่พบในน่านน้ำเหล่านี้ ซึ่งเป็นสายพันธุ์เฉพาะถิ่น หมายความว่าหากคุณไม่ได้อาศัยอยู่ใกล้ประเทศนิวซีแลนด์ คุณจะไม่มีวันได้เห็นพวกมันเลย ปลาตัวเล็กน่ารักตัวนี้มีชื่อว่า Southern Lemon Sole และมันโดดเด่นด้วยลำตัวที่ไม่สมมาตรคล้ายแพนเค้ก และนิสัยแปลกๆคือการฝังตัวเกือบทั้งตัวในทราย เหลือเพียงดวงตาที่โผล่ออกมา ยิ่งลึกลงไปเท่าไหร่ก็ยิ่งแปลกตามากขึ้นเท่านั้น เนินใต้น้ำและหุบเขาลึกของซีแลนเดียมีสิ่งมีชีวิตที่ให้ความรู้สึกเหมือนถูกสร้างขึ้นมาในช่วงที่ไฟฟ้าในห้องทดลองวิวัฒนาการดับไป และสิ่งมีชีวิตที่ฉันชอบที่สุดคือฟองน้ำกินเนื้อ ใช่ ฟองน้ำกินเนื้อ นอกจากนี้ยังมีเดซี่ทะเล ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก แบนและกลมที่ดูเหมือนจะไม่เข้ากับวงสัตว์ใดวงหนึ่งโดยเฉพาะ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสัตว์ตัวเล็กๆพิเศษเหล่านี้ที่เกาะอยู่บนแผ่นไม้ที่จมอยู่ใต้น้ำลึกกว่า 0.8 กิโลเมตรในมหาสมุทร พวกมันแปลกประหลาดมากจนนักวิจัยเกือบจะสร้างหมวดหมู่แยกต่างหากสำหรับพวกมันในวงเอไคโนเดิร์ม ซึ่งรวมถึงสัตว์ทะเลอื่นๆ เช่นปลาดาวและเม่นทะเล แล้วก็ยังมีกุ้งสแคมปินิวซีแลนด์ซึ่งเป็นสัตว์จำพวกกุ้ง lobster ที่อาศัยอยู่ในโพรงโคลนบนพื้นมหาสมุทร สิ่งมีชีวิตชนิดนี้กินวุ้นฉลามผีและแทบทุกอย่างที่ลอยไปมา แม้แต่สาหร่ายทะเลก็ยังมีลักษณะเฉพาะตัว แม้ว่ามันจะไม่ดูเท่เท่าฟองน้ำนักล่าก็ตาม ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับภูมิภาคใกล้กับนิวซีแลนด์คือมีภูเขาไฟใต้น้ำที่ยังคุกรุ่นซ่อนอยู่ ภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงที่สุดชื่อว่าบราเธอร์ซีเมาส์ตั้งอยู่ห่างจากนิวซีแลนด์ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 338 กิโลเมตร เป็นภูเขาไฟใต้น้ำขนาดใหญ่ที่มีปล่องภูเขาไฟอยู่ด้านบน ซึ่งเดือดปุดๆด้วยความร้อนและสารเคมีอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจคือปล่องควันดำเหล่านี้ ซึ่งช่วยค้ำจุนระบบนิเวศที่ไม่ต้องพึ่งพาแสงแดด แต่แบคทีเรียกลับใช้สารเคมีอย่างกำมะถันเพื่อผลิตพลังงาน ซึ่งเป็นกระบวนการที่เรียกว่าเคมีสังเคราะห์ แบคทีเรียเหล่านี้เป็นรากฐานของห่วงโซ่อาหาร ซึ่งรวมถึงสิ่งมีชีวิตอย่างหนอนท่อและกุ้งทะเลลึก ซึ่งปรับตัวให้อยู่รอดได้ในความร้อนสูง ความดันสูง และความมืดสนิท นั่นไม่ใช่ลักษณะปกติของสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรส่วนใหญ่ ซึ่งขึ้นอยู่กับการสังเคราะห์แสงและสภาวะที่เสถียร นอกจากนี้บราเตอร์ซีเมาส์ยังอุดมไปด้วยโลหะอย่างทองแดงและสังกะสี ทำให้มีคุณค่าทางวิทยาศาสตร์และอาจดึงดูดใจในเชิงพาณิชย์ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าซีแลนเดียมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อนักวิทยาศาสตร์ ซีแลนเดียเป็นเสมือนหน้าต่างบานหนึ่งที่พาเราเข้าสู่ประวัติศาสตร์ทางธรณีวิทยาและชีววิทยาของโลก เปรียบเสมือนเครื่องย้อนเวลาและห้องทดลองธรรมชาติที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อมโยงประวัติศาสตร์ของโลกเข้าด้วยกัน สุดท้ายแล้วนิวซีแลนด์อาจจมอยู่ใต้น้ำเพราะระดับน้ำที่สูงขึ้นตามธรรมชาติในแต่ละศตวรรษหรือไม่ หากคุณจินตนาการว่านิวซีแลนด์ค่อยๆจมหายไปใต้คลื่นเหมือนตำนานแอตแลนติสในชีวิตจริง อย่าเพิ่งคิดไปเอง แม้ว่าระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้น การจมอยู่ใต้น้ำอย่างเต็มตัวแบบนั้นก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ แม้แต่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็ตาม ยอดเขาอาโอรากิ ซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดในนิวซีแลนด์ สูงกว่า 3,724 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล หากระดับน้ำทะเลสูงกว่าระดับนี้ จะต้องสูงกว่า 3.2 กิโลเมตร และหากโลกไม่กลายเป็นลูกโป่งน้ำขึ้นมาทันที สิ่งนั้นก็จะไม่เกิดขึ้น โอเค แล้วการจมล่ะ มันจะจมเหมือนซีแลนเดียได้ไหม ซีแลนเดียจมเพราะมีเปลือกโลกบางๆยืดออก มันไม่มีแรงที่จะลอยขึ้นได้ แล้วนิวซีแลนด์ล่ะ มันตั้งอยู่บนกระดูกสันหลังที่แข็งแรงและยกตัวขึ้นของทวีป อันที่จริงแล้วการชนกันของแผ่นเปลือกโลกทำให้แผ่นเปลือกโลกบางส่วนยกตัวขึ้นทุกปี และไม่ใช่แค่ยกตัวขึ้นเท่านั้น แต่ยังสั่นสะเทือนอีกด้วย ซีแลนเดียมีรอยต่อแผ่นเปลือกโลกที่ยังคุกรุ่นอยู่ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ภูมิภาคนี้เกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดบ่อยครั้ง ดังนั้นแม้ว่าซีแลนเดียอาจจมอยู่ใต้น้ำเกือบทั้งหมด แต่นิวซีแลนด์จะยังคงยืนหยัดอยู่ได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ ชาวนิวซีแลนด์คงไม่จำเป็นต้องเรียนว่ายน้ำในเร็วๆนี้หรอก